พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ถึงเวลาสร้างโอกาสการลงทุนรูปแบบใหม่ เราอยู่บนโลกที่โอกาสในการลงทุนเกิดขึ้นได้เพียงปลายนิ้ว โอกาสจะทำให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนธุรกิจแห่งโลกอนาคตไปพร้อมกัน ครั้งแรกในประเทศไทยกับดิจิทัลโทเค็นที่มีทรัพย์สินอ้างอิง ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต ด้วยการซื้อขายที่มีความสะดวกและปลอดภัย ลงทุนได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีข้อจำกัดทำให้ทุกคนไม่ว่าใครก็สามารถเข้าถึงโอกาสในการลงทุนอย่างเท่าเทียมกัน บริษัท XSpring Digital จำกัด ไอ ซี โอ Portal ผู้ใช้บล็อกเชนเทคโนโลยี ขอนำเสนอการลงทุน สิริฮับ Token Digital Token เพื่อการลงทุนที่อ้างอิงหรือมีกระแสรายรับจากอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งแหล่งรายได้ของ สิริฮับ Token มาจากค่าเช่าอาคารสำนักงานอาคารสิริแคมปัส ที่ตั้งอยู่ในทำเลทองย่านอ่อนนุชในโครงการที่ เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยทำเลที่การเดินทางสะดวก เชื่อมโยงใจกลางเมือง และอยู่กลางแหล่งรวมไลฟ์สไตล์ของคนเมือง ที่มีแสนสิริเป็นผู้เช่า บริษัทที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Triple B บวก สิริฮับ Token โทเค็นสำหรับการลงทุนมูลค่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท เปิดโอกาสการลงทุนให้คนทั่วไป สอง รูปแบบ โดยนักลงทุนจะได้รับส่วนแบ่งรายได้ทุกไตรมาส สิริฮับ A รับส่วนแบ่งรายได้รายไตรมาสไม่เกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิริฮับ B รับส่วนแบ่งรายได้รายไตรมาสไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในราคาเพียง สิบ บาทต่อหนึ่งโทเค็น XSpring Digital พร้อมนำคุณก้าวข้ามข้อจำกัดของการลงทุนรูปแบบเดิม สิริฮับ Token โอกาสทางการลงทุนที่ทุกคนเข้าถึงได้ การลงทุนในโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนอาจไม่ได้รับเงินที่ลงทุนกลับคืน ดังนั้นก่อนลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายโทเค็นดิจิทัลและร่างหนังสือชี้ชวน และประเมินความเสี่ยงจากการลงทุนด้วยความระมัดระวัง รวมทั้งควรตระหนักถึงข้อจำกัดในการเปลี่ยนมือของโทเค็นดิจิทัลด้วย สิ่งสำคัญคือไม่ควรลงทุนด้วยเงินทั้งหมดที่มีอยู่